เฮ้ยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องการ์ตูนสามสิบ อาร์ตี้ TV นะครับ วันนี้ผมที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณสองสัปดาห์นะ ผมขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมซ่อนแอบเป็นสิ่งของนั่นเอง อืม เอ้าพวกนี้มันเป็นบอทหรือเปล่า มันเป็นบอทเปล่า มันเป็นบอทเปล่า โอ้ มากันแล้ว เปิด ใครจะได้เป็นคนแอบผมจะได้เป็นคนแอบ ได้เป็นคนแอบ ผมจะเป็น ผมได้เป็นแจกันผมเปลี่ยนไม่ได้ไม่มีเงินอ่ะ แล้วก็ต้องเป็นแจกันแบบนี้ตลอดไปตลอดชาติชีชาติขอสต็อปคลิปก่อนนะ โอเคมากันละ นี่ทุกคนผมแอบเนี่ยเอ้ยใครมาแอบตรงเนี้ยโอ้โหไม่เนียนเลยกากก็กากโง่ก็โง่ <laughs> เราจะไปแอบดูอู้คนนี้เท่จังเลย แต่ถ้าเห็นตัวผมจะขึ้นนะ ไม่รู้ครับ โอเคก็ขออภัยกับเสียงรบกวนเมื่อกี้นะครับ พอดีมีใครเรียกนะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ในของผมพาไปแอบดูเพื่อนนะครับ นี่คนนี้โอ้มันเนียนตรงไหนวะเนาะมันเนียนตรงไหน นี่ก็เนียนอยู่เนียนอยู่ เนียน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  คนนี้ล่ะเป็นคนซ่อนเหรออ๋อเป็นกระป๋องถั่วอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วอีกคนก็เป็น เอ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนมาวันนี้ได้ไงอ๋ออ๋อเดี๋ยวขอสต็อปคลิปก่อนนะ ทุกคนตอนนี้ผมยังไม่ตาย ผมยังอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เหลือห้าคนคนแอบเหลือสองเดี๋ยวนะเอาเอาคนคนคน มันอยู่ตรงไหนยังไง นี่น้องอาร์ตี้สี่สามสี่น้องอาร์ตี้ สี่สี่หนึ่งสองสามสามแปดสี่อ้าว หมดเวลา โอ้ยา เดี๋ยวผมพาสร้างแคนนะครับ นี่เราสามเดี๋ยวผมจะสอนเล่นด้วยกันด้วยนะครับ โฆษณามันมาบ่อยจังวะ นี่เดี๋ยวเราจะต้องกดตรงรูปสายฟ้านี่ โอ้ต้องแล้วเราก็เลือกประเทศนะครับ ญี่ปุ่นแล้วกัน สมมุติเราหลายเล่นเราอยากเล่น <laughs> เราอยากเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ ให้เพื่อนเลือกประเทศเหมือนเรานะครับ ให้เพื่อนเลือกญี่ปุ่นเพราะเราเลือกญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมนี่คือตัวละครของผมอีเจหมอพยาบาลฮะ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดตรงนี้ครับ ห้องตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดพิมพ์ไป สมมุติผมจะสร้างห้อง สี่ สี่ หนึ่ง หก นะครับ สร้างเสร็จแล้วก็เข้าห้อง แล้วถ้าเพื่อนอยากเล่นกับเราก็ให้ทำเหมือนกันนะครับ เลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วก็พิมพ์ว่า หนึ่งสี่หกอะไรนี่ของผมนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย